ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบๆกับพ่อแต้มอีกเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของอาจารย์เหม่งต่ออีกเนาะครับ ครับมื้อวันจันทร์นะครับเนาะวันจันทร์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน หกหก กับลาวพัฒนาออกนะครับ เจ็ดสี่ห้า ห้าห้าหนึ่ง ครับส่วนเลขล่างก็ออก ห้าห้าเนาะครับเนาะ ครับ ของอาจารย์งวดที่ผ่านมาก็หลุดนะครับ พ่อแต้มก็ใช้เบิ่งเนาะครับเนาะนี่ครับงวดวันจันทร์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน หกหก ครับอาจารย์นมาบนล่างวิ่งรูดเจ็ดกับเก้าแต่ว่าเลขในตารางก็ มีแต่หนึ่งตัวเดียวเนาะพี่น้องเนาะ ครับก็เลยว่าหลุดไป นะครับ อ้าวก็ธรรมดาเนาะครับเนาะมีเข้ามีหลุดธรรมดานะครับ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะครับเนาะ ครับ พุธที่ยี่สิบสอง สองห้าหกหกนะครับ อืม เป็นเป็นช่วงเป็น เทือกกับมั่วน้องเทือกกับสัตว์นะ ครับ ชัดอยู่เนาะครับเนาะ ครับ บนล่างวิ่งลูดนะครับ เด่นที่ เก้ากับหนึ่ง นะครับ ครับมาเบิ่งเลข นั่นของอาจารย์เนาะครับเนาะ สองกับสาม แปดกับเก้า หกกับสี่ นะครับ ครับนี่คือเลขในตารางของอาจารย์ เบิ่งอาจารย์จับคู่นะครับเนาะ สองสาม สองเก้า สองสี่ แปดสาม แปดเก้า แปดสี่ หกสาม หกเก้า หกสี่ นะครับ แต่ว่าก็มีเน้นนะครับอาจารย์ก็มีเน้นมาให้อยู่ หกสาม หกเก้า หกสี่ ครับเน้นสามหางนะครับเนาะ แต่ว่าอาจารย์ก็มีเลข เลขสามตัวนำนะครับ เก้า หก สาม หนึ่งหกสาม เลขสี่ตัว หนึ่ง เก้า หก สามครับ ชัดเจนเนาะครับเนาะเลขสามตัวนะครับเด้อเก้าหกสามหนึ่งหกสาม หนึ่งเก้าหกสามเลขสี่ตัวนำนะครับ เดี๋ยวพ่อเตรียมหัวใจเบิ่งเนาะอาจารย์มันส่งมาให้ ครับลาวพัฒนาวันพุธที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนหกหกนะครับ เด่นเก้ากับหนึ่งนะครับ จับคู่บนล่าง สองสามสองเก้าสองสี่แปดสามแปดเก้าแปดสี่ หกสามหกเก้าหกสี่ เน้นหกสามหกเก้าหกสี่ ครับส่วนเลขสามตัวก็เก้าหกสาม หนึ่งหกสาม เลขสี่ตัวก็หนึ่งเก้าหกสามนะครับเนาะมุม ครับส่วนเลขในตารางนะครับสองกับสามแปดกับเก้าหกกับสี่ นะครับ ใบแนวทางอาเมงนะครับ ครับประเตรียมกับขอกราบขอบพระคุณอาจารย์ในหลายนะครับเด้ออาจารย์เหม่งนะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็ขอเน้นย้ำไว้นะครับเด้อมักชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับ เอาสุดท้ายเออเขามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม